อันใส่ซองล่ะว่าสิมาแลกนำเจใส่ซองอะล่ะล่ะสิถ่ายรูปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนำค่ะ อันพี่น้องคะอันนี้คือเว้าง่ายๆกับคุณแม่ดาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แฟนของคุณพ่อสาธิตค่ะ พี่น้องคะอ่าเจตู่ก็ได้มาฮอดมาถึงอีหลีแล้วเด้อสำหรับแฟนคลับของอันเจตู่พารวย
ค่ะ
บอกว่าให้ไปหาพ่อสาธิตให้แหน่อยากได้อายุอยากได้หยังเพิ่นว่าซั่นว่า
ไปถ่ายให้เฟซเอฟครับ เอ้ยเอฟ
อันเอฟซีเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะ
ซี เขาเบิ่งเลยเด้อ ค่ะไปถ่ายเลยค่ะ
จ้าก็
ออกวันเกิดก็ออกแล้ว อายุแปดเก้าก็ออกแล้วเนาะศูนย์เมื่อคืนก็ว่าออกศูนย์ศูนย์หรือศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ออกเบิร์ดนั่น
โอ้คนชิงลูก
นั่นออกเบิร์ดแล้วนั่น
อันเก้าแปดก็ออกแล้วเรียกอัน
แล้ว แล้วแล้วเราเรามักเลขลาว
เรามักตัวใดก็เลขเล่า
บ่แม่นมันออกแต่เลขลาวพอเราซื้อเลขอื่นบ่เป็นเราซื้อแต่เลขลาว
โอ้ค่ะ เอาพี่น้องเจตู่มาหอดมาถึงแล้วเด้อค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเจตู่สิขออนุญาตจุดธูปจากข้าวเด้อพี่น้องเด้อค่ะ